ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสปอยกับอนิเมะจีนที่มีชื่อเรื่องว่าผนึกเทพบัลลังก์ราชัน ถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราซีดัสด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยพวกเราก็ไปรับชมคลิปสปอยคลิปนี้กันได้เลย
กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับ ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับ
ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อจากเมื่อตอนที่แล้วเลยครับที่ตัวของเฮาเฉินเนี่ยเขาได้ลอยขึ้นไป และก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะเป็นบุตรแห่งเทพธิดา แต่ก็ดูเหมือนว่าไอ้ตัวของไอ้กษัตริย์เนี่ยมันก็จะไม่พอใจนะครับ และก็บอกว่าเจ้านั้นเนี่ยใช้เวทมนต์แบบไหน และดูเหมือนว่าคนในเผ่าเนี่ยเขาก็จะคิดเหมือนกัน ว่าทำไมมนุษย์เนี่ยจึงได้กลายเป็นบุตรแห่งโชคชะตาไปซะได้ เป็นไปได้หรือเปล่าว่าเขาเนี่ยทำการใช้อาคมเนี่ยใส่แม่นักบวช และทุกคนในเผ่าเนี่ยก็กลับคิดอย่างนั้นกันซะงั้นเลยครับ และก็เดินไปอีกฝั่งหนึ่งพร้อมกับบอกไปด้วยว่าพวกเขาเนี่ยเป็นมนุษย์ที่จะนำหายนะเนี่ยมาสู่เผ่าพันธุ์ของเราจริงๆ และพวกเราทุกคนเนี่ยเกือบจะโดนอาคมด้วยเฮาเฉินเนี่ยเขาก็พยายามจะอธิบายนะครับว่าเขาเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมตัวของนักบวชเนี่ยถึงบอกว่าว่าข้านั้นเนี่ยเป็นลูกแห่งโชคชะตา และเขาเนี่ยก็ไม่มีเจตนาที่จะยุ่งเกี่ยวกับกลุ่มงูของเจ้า ไอ้กษัตริย์เนี่ยมันก็ไม่เชื่อนะครับ และก็บอกว่าเจ้านั้นเนี่ยยังจะเล่นลิ้นอยู่อีก และก็ทำการสั่งทหารเนี่ยให้ทำการจับกุมพวกเขาในทันที ซึ่งกลุ่มของพระเอกเนี่ยก็รีบนำอาวุธเนี่ยมาต่อสู้ในทันทีเลยแหละครับพร้อมกับบอกไปด้วยว่ามาดูกัน ใครที่กล้าจับกุมตัวของหัวหน้าของพวกเรา พวกเราเนี่ยก็จะทำการต่อสู้ หลังจากนั้นในตัวของไอ้กษัตริย์เนี่ยมันก็คิดที่จะโจมตีไปที่พวกเขาเฉินเลยครับ แต่ก็เป็นน้องสาวของเขาเองที่ได้ทำการใช้แส้ในการหยุดการโจมตีเอาไว้ ซึ่งมันเนี่ยก็ถามไปเลยว่านี่เจ้าเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ แล้วตัวของเธอเนี่ยก็ได้เข้ามาขวางกลุ่มของพวกเขาเฉินเอาไว้ และก็บอกว่าให้ทุกคนนั้นสงบสติลงหน่อย เราจะรอจนกว่าท่านพ่อนั้นเนี่ยจะเป็นคนตัดสิน แต่ดูเหมือนว่ามันเนี่ยก็จะไม่ยอมและบอกให้เธอนั้นเนี่ยออกไปซะ ข้าเนี่ยไม่คาดหวังกับช่วงเวลาอันแสนสั้นอะไรแบบนี้ มนุษย์เหล่านี้เนี่ยกำลังหลอกลวงเจ้า พร้อมกับบอกตัวของเธอไปอีกนะครับว่าเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าหญิงของเผ่าเราไม่ใช่หรือไง หรือว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าเนี่ยกลายเป็นมนุษย์ไปซะแล้ว ซึ่งพวกทหารที่มันเนี่ยไม่รู้อิโนอิเน มันเนี่ยก็กลับพูดขึ้นมาเลยครับว่าฟาบาเนี่ยก็กลับโดนอาคมไปด้วย ยิ่งเป็นแบบนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยต้องจับตัวมันให้ได้เร็วที่สุด ซึ่งทหารพวกคนอื่นๆเนี่ยมันเนี่ยก็กลับเชื่อกันซะอย่างนั้นแหละครับ แล้วเฮาเฉินเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาขวางตัวเธอเอาไว้ แล้วก็บอกไปว่า ในตอนนี้เนี่ยเขาไม่สามารถรับฟังตัวของท่านได้เลย หลังจากนั้นในพวกทหารเนี่ยก็เข้ามาโจมตีกลุ่มของพวกเฮาเฉินแล้วเลยครับ แต่แล้วเนี่ยก็ได้มีเสียงของใครบางคนทำการบอกให้พวกเขาเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้ และบริเวณโดยรอบเนี่ยก็เป็นน้ำแข็งไปหมดเลยเลยครับ และดูเหมือนว่าราชาของเผ่าเนี่ยก็จะได้ปรากฏตัวลงแล้ว ทุกคนในเผ่าเนี่ยเขาก็ถึงกับก้มหัวคำนับ เฮาเฉินเนี่ยก็ได้คิดว่าแค่เสียงของเขาเนี่ยก็สามารถทำให้ทุกคนนั้นเนี่ยสงบลงได้ แล้วไอ้เจ้าชายเนี่ยมันก็ได้บอกกับพ่อของตัวเองไปว่ามนุษย์คนนี้ได้ทำการใช้เวทมนต์พยายามแกล้งทำเป็นลูกชายที่ลิขิตของเรา หลังจากนั้นในตัวของราชาเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาใกล้กลุ่มของพวกเขาเฉิน พร้อมกับบอกไปว่าเจ้าเนี่ยคือสิ่งที่นักบวชเรียกว่าบุตรแห่งโชคชะตา ซึ่งเฮาเฉินเนี่ยเขาก็ได้พยักหน้าตอบรับ แต่เขาเนี่ยกลับบอกว่าดีมาก พวกเจ้าทุกคนนั้นเนี่ยให้ตามตัวของข้ามา และเขาเนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังว่าตัวของเขาเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องนี้นั้นเนี่ยจะเกิดขึ้น บุตรแห่งโชคชะตาของกลุ่มเราเนี่ยจะต้องเป็นมนุษย์ แต่เนื่องจากปาฏิหาริย์เนี่ยได้เกิดขึ้นแล้ว การประจักษ์ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ทำการกระแทกอาวุธของตัวเองไปนะครับทำให้ทะเลโดยรอบเนี่ยถึงกับแบ่งออก และก็ได้มีฐานบางอย่างเนี่ยลอยขึ้นมาด้วย แล้วก็ได้มีพลังแสงขนาดใหญ่เนี่ยทำการปล่อยขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็มีแหวนในขึ้นมาจากสถานที่นั้นเลยครับ ซึ่งนั่นเนี่ยก็เป็นแหวนแห่งกษัตริย์ เป็นการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเขาเนี่ยก็ยังอธิบายอีกว่า บุตรแห่งโชคชะตาเนี่ยจะต้องผ่านการทดสอบในอาณาจักรแห่งราชา แล้วตัวของราชาเนี่ยก็ได้บอกกับเผ่าเฉินไปว่า ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่รู้ว่ามนุษย์อย่างพวกเจ้าเนี่ยมาถึงที่นี่ได้ยังไง แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่สามารถช่วยอะไรเจ้าได้ แต่ถ้าเจ้าเนี่ยเป็นบุตรแห่งโชคชะตาแล้วจริงๆแล้วก็ แล้วได้รับการยอมรับจากอาณาจักรกษัตริย์ ตัวของเจ้านั้นเนี่ยก็จะได้คำตอบที่ต้องการ เฮาเฉินที่เขาเนี่ยไม่มีทางเลือก ก็ดูเหมือนว่าจะต้องรับการทดสอบเลยครับ แล้วเฮาเฉินนะเขาก็ได้มองไปที่ทุกคน และดูเหมือนว่าพวกเขาทุกคนเนี่ยก็จะให้กำลังใจด้วย เฮาเฉินนะเขาก็ได้กระโดดขึ้นไปบนฐานนั้น ซึ่งไอตัวของเจ้าชายเนี่ยมันก็ได้บอกไปนะครับว่าถ้าเจ้าเนี่ยอยากจะได้แหวนนั้นไป ก็จะต้องผ่านการทดสอบเนี่ยจากข้าคนนี้ก่อน และตัวของข้าเนี่ยก็จะไม่ปล่อยให้เจ้าเนี่ยประสบความสำเร็จด้วย เฮาเฉินเนี่ยเขาก็ไม่ได้กลัวอะไรเลยนะครับ แล้วก็บอกให้เขาเนี่ยเข้ามาได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ได้ทำการรวบรวมพลังทำการใช้ทักษะดาบ แต่ว่าเฮาเฉินเนี่ยเขาก็สัมผัสอะไรแปลกๆได้ และก็คิดว่าเขาเนี่ยอยู่แค่ระดับหกเองไม่ใช่หรอ แบบนี้เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจู่ๆตัวของเขาเนี่ยกลับแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมเนี่ยหลายเท่าจริงๆ หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ได้ทำการปะดาบกัน ราชาเนี่ยเขาก็ได้บอกไปว่านี่เนี่ยเป็นทักษะภาคสนามของกลุ่มเผ่าของพวกเราเนี่ยภายใต้พรแห่งวิญญาณบริสุทธิ์ เรียกว่าอาณาจักรแห่งน้ำ และจะสามารถบังคับเพิ่มพลังความแข็งแกร่งเนี่ยไปถึงระดับเจ็ดได้ แล้วมันเนี่ยก็ได้ทำการไล่ต้อนเฮาเฉินไปเรื่อยๆเลยครับ ตัวของเจ้าหญิงเนี่ยก็ถึงกระถามเลยว่าทำไมตอนนี้เนี่ยหลงเฮาเฉินเนี่ยถึงเอาแต่หลบไปเรื่อยๆฮานวี่เนี่ยก็บอกไปนะครับว่าผู้นำของเราเนี่ยเขาเป็นคนไม่ทำอะไรบุ่มบาม เพียงแค่มองหาโอกาสแต่เพียงเท่านั้น หลังจากนั้นในภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่สถานการณ์ต่อสู้ของพวกเขา เฮาเฉินเนี่ยเขาก็ได้ใช้ทักษะดาบนะครับที่มีรูปร่างคล้ายกับมังกร และทำให้พื้นที่นั้นเนี่ยขาดแสงสว่าง และก็ยังบอกไปอีกว่า อาณาจักรแห่งน้ำนั้นเนี่ยแข็งแกร่งมากจริงๆ แต่มันก็น่าเสียดายที่คนใช้นั้นเนี่ยมันคือเจ้า ในจังหวะที่พวกเขาเนี่ยกำลังจะทำการโจมตี เฮาเฉินเนี่ยเขาก็ได้หายไปนะครับ และก็ทำการโจมตีจากด้านหลัง แต่ก็ดูเหมือนว่าตัวของมันเนี่ยจะสามารถรับเอาไว้ได้ แต่ก็เหนื่อยเอามากๆเลยนะครับ เฮาเฉินเนี่ยเขาก็ถึงกับบอกเลยว่า ตอนนี้เนี่ยจะยอมรับได้หรือยัง มันเนี่ยก็ได้มองไปที่แหวนแห่งราชา แล้วก็ได้ทำการส่งพลังเนี่ยขึ้นไปบนฟ้า ทำการสร้างดาบขนาดใหญ่เนี่ยลงไปที่ตัวของเฮาเฉิน เฮาเฉินเนี่ยเขาก็ได้ทำการใช้พลังนะครับ และก็มีเทพธิดาเนี่ยทำการส่งมอบพลังเนี่ยให้กับพลังของเขา และดูเหมือนว่าแหวนแห่งราชาเนี่ยก็จะมีปฏิกิริยาด้วย ราชาที่เห็นนะเขาก็คิดว่าแบบนี้เนี่ยมันคงไม่ดีแน่ และแล้วเนี่ยพลังของทั้งสองคนเนี่ยมันก็ได้เข้าปะทะกันเลยครับ จนแหวนแห่งราชันนั้นเนี่ยกลับปล่อยออร่าสีแดงออกมา และพลังงานของแหวนเนี่ยมันเหนือกว่าการควบคุมเกินไปแล้ว ซึ่งพวกเขาในตอนนี้เนี่ยก็ทำการกางม่านพลังในการเอาไว้ เจ้าหญิงเนี่ยก็ได้ถามราชาไปเลยครับว่าท่านพ่อ ตอนนี้เนี่ยมีวิธีหยุดแหวนของกษัตริย์หรือไม่ ซึ่งเขาเนี่ยก็บอกไปว่ามีเพียงแค่บุตรแห่งโชคชะตาเท่านั้นที่จะสามารถหยุดมันได้ต้องทำให้แหวนนั้นเนี่ยรู้จักเจ้าของและสยบพลังของมันลงหลังจากนั้นในเฮาเฉินนะเขาเนี่ยก็ได้ทำการกระโดดขึ้นไปและก็คิดที่จะเข้าไปจับแหวนแห่งราชันซึ่งในจังหวะนั้นเองเนี่ยตัวของเฮาเฉินเนี่ยเขาก็ได้ทำการคว้าแหวนนั้นเอาไว้แล้วก็ได้มีเทพธิดาในการกุมตัวของเฮาเฉินไปด้วยหลังจากที่เฮาเฉินเนี่ยเขาสามารถหยิบแหวนนั้นขึ้นมาได้เขาเนี่ยก็ได้โผล่ไปยังที่ที่หนึ่งและก็มีเสียงของใครบางคนเนี่ยที่ได้บอกเขาไปด้วยนะครับว่าปฏิบัติตามคำแนะนำของแหวนแห่งกษัตริย์และก็ก้าวต่อไปข้างหน้าเพื่อที่จะมาพบตัวของข้าบุตรแห่งโชคชะตาทำให้เฮาเฉินเนี่ยเขาถึงกับคิดแต่ว่าตลอดที่เขาเนี่ยได้ยินมันเนี่ยคือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเผ่างู และดูเหมือนว่าพลังของแหวนเนี่ยก็จะเข้าใส่ไปที่นิ้วของเฮาเฉินเลยครับราชาเนี่ยเขาก็ถึงกับคิดเลยว่าเป็นตัวของเขาเนี่ยจริงๆด้วยซึ่งพวกคนในเผ่าเนี่ยเขาก็ถึงกับก้มหัวให้กันเลยเลยครับและดูเหมือนว่าพวกคนในเผ่าเนี่ยเขาก็ถึงกับมีความหวังราชาที่เขาเห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปหาเฮาเฉินพร้อมกับบอกไปว่าบุตรแห่งโชคชะตาบางทีตัวของข้าเนี่ยอาจจะมีคำขอที่ไม่เหมาะสมข้าอยากจะขอให้เจ้าเนี่ยนำวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยออกมาได้ไหมเพื่อช่วยให้คนของเราเนี่ยพ้นจากอาณาจักรแห่งความตายนี้แต่ว่าเฮาเฉินเนี่ยเขาก็พยักหน้าตอบรับไปในทันทีหลังจากนั้นเนี่ยนักบุญเนี่ยเธอก็ได้ออกมาไล่ลำอีกแล้วเลยครับแล้วตัวของราชาเนี่ยเขาก็ได้พูดกับเฮาเฉินไปด้วยว่าอนาคตของเผ่าและคนชั้นสูงทุกสิ่งทุกอย่างของเผ่าเนี่ยเขาจะมอบให้กับเผ่าเฉินดูแลและบัดนี้เป็นต้นไปพวกเจ้าเนี่ยจะต้องคอยปกป้องบุตรแห่งโชคชะตาด้วยชีวิตและสาบานว่าจะจงรักภักดีต่อเขาซึ่งก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยก็จะมีคนไม่พอใจอยู่คนหนึ่งเลยครับก็ไอ้เจ้าชายนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของเขาเนี่ยก็ได้เอาบางสิ่งบางอย่างยื่นให้กับตัวของเขาไปนะครับที่ใส่อยู่ในฝาหอยซึ่งนั่นเนี่ยก็เป็นขนมวอลนัทที่ตัวของลูกชายและลูกสาวของเขาเนี่ยชอบเป็นอย่างมากท่าทีของเจ้าชายเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นเด็กเลยเลยครับและภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปที่ตอนที่พวกเขานั้นยังเด็กๆและตัวของราชาเนี่ยก็นำสิ่งนี้เนี่ยมาให้พวกเขาได้กินหรือแม้แต่ตอนที่พวกเขาเนี่ยไปทำการปลูกต้นวอลนัทด้วยกันแล้วหลังจากนั้นในตัวของราชาเนี่ยก็ได้มามองที่ลูกสาวของตัวเองพร้อมกับบอกว่าให้ลูกนั้นเนี่ยจงจำเอาไว้ว่าสิ่งที่ผู้คนต้องการเนี่ยก็คือศรัทธาอันแรงกล้าและเขาเนี่ยก็ได้นำดาบออกมาพร้อมกับบอกลูกสาวของตัวเองไปว่าข้าเนี่ยจะมอบสิ่งนี้ให้กับเจ้าซึ่งนั่นเนี่ยก็เป็นแสงแห่งราตรีมันนั้นเนี่ยเป็นอาวุธเลือดหลวงที่ส่งต่อไปยังกษัตริย์องค์ต่อไปและดูเหมือนว่าตัวของเขาเนี่ยจะเลือกตัวของลูกสาวให้เป็นราชินีองค์แรกซึ่งก็แน่นอนเลยครับว่าถ้าเกิดการมอบให้แบบนี้มันก็ต้องเกิดความอิจฉากันบ้างส่วนในตัวของลูกชายเนี่ยมันก็ถึงกับถามไปเลยว่าทำไมท่านเนี่ยถึงมอบให้ลูกสาวตัวของข้าเนี่ยไม่ใช่รัชทายาทของท่านหรือไงกันแล้วก็กลับยื่นวอลนัทเนี่ยแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยจะเป็นราชาแห่งเผ่างูในอนาคตอะไรกันเลยครับเนี่ยทุกคนในเผ่าในตอนนี้เนี่ยก็ถึงกับกระซิบกระซาบเลยแล้วก็บอกให้น้องสาวของตัวเองเนี่ยทำการทิ้งมันลงซะแต่ว่าเธอเนี่ยก็ได้บอกไปว่าราชาแห่งเผ่าในอนาคตเราต้องปกป้องคนของเราซึ่งเธอเนี่ยก็ยอมยื่นดาบนั้นเนี่ยให้เลยครับแล้วก็รับวอลนัทไปแต่ดูเหมือนว่าการที่เธอนั้นเนี่ยจะเลือกตัดสินใจแบบนี้ตัวของท่านพ่อเนี่ยก็ไม่ว่าอะไรเลยครับแล้วก็กลับลูบหัวของเธอด้วยและดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยพวกเขาเชิญเนี่ยเขาก็จะสามารถออกไปด้านนอกและก็ได้ทหารของเผ่าเนี่ยในการติดตามไปด้วยซึ่งนั่นเนี่ยก็เป็นความคิดของตัวราชาเองนะครับที่คิดว่าคนในเผ่าในตอนนี้เนี่ยได้ถูกตีตาเอาไว้การที่พวกเขาเนี่ยได้ไปกับบุตรแห่งโชคชะตาก็อาจจะนำการแก้ไขบางอย่างเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยลอดสู่แสงสว่างได้หลังจากนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่า ที่ตั้งของถ้ำใต้ดินของเผ่าเนี่ยมันก็ได้ถูกคายออกลงแล้ว และก็มีปีศาจตัวหนึ่งเนี่ยมันก็ได้เห็นเข้า หลังจากนั้นเนี่ยมันก็รีบไปรายงานตัวของหัวหน้ามันในทันที ว่ามันเนี่ยพบเห็นแล้ว และจะขอออกเดินทางในทันทีเพื่อจัดการมัน แต่แล้วเนี่ยไอปีศาจงูเนี่ยมันก็ได้ออกมาเลยครับ และก็กลับใช้โซ่เนี่ยในการดึงลูกน้องคนนั้นเนี่ยมาบูชายัญซะอย่างนั้น มันที่ออกมาเนี่ยก็ถึงกับบอกไปเลยว่าดีมาก ตัวของข้าเนี่ยจะไปหาเจ้าในทันที แล้วก็ได้จบตอนที่หนึ่งร้อยสิบห้า เอาละฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมเอ่ยสำหรับอนิเมะจีนนะครับที่มีชื่อเรื่องว่าผนึกเทพบัลลังก์ราชัน ถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปให้กับพวกเรา Undead ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า เจอกันจ้า บ๊ายบาย
กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับ ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับ